สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ณัฐกุลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามารับชมที่ดินติดถนน ลาดยางนะครับ ทางหลวงชนบท หมายเลข 2150 นะครับ เส้นโนนไทยขามสะแกแสงนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะติดทางสองด้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนหลักนะครับ และด้านข้างนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับผม และภายในที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะมีบ้านนะครับ หลังเล็กๆอยู่หนึ่งหลังนะครับผม แถมไปในที่ดินด้วยนะครับ ภายในของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะโล่งไปหมดนะครับ ไม่มีห้องนอนนะครับ มีแต่ห้องน้ำกับห้องโถงอย่างเดียวนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 6 ไร่ 3 งานนะครับ 72 ตารางวานะครับผม ทำเลนะครับก็เหมาะแก่การทำธุรกิจนะครับ เปิดร้านค้านะครับ เปิดร้าน วัสดุก่อสร้าง ร้านพวก ขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับผมพวกปุ๋ยพวก อาหารสัตว์นะครับผม และยังเหมาะแก่การทำที่ดินจัดสรรแบ่งขายนะครับผม เพราะด้านข้างของเขานะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ มีขนาดความยาว 267 เมตรเลยนะครับผมด้านข้างนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ ที่ดินนะครับจะอยู่ระดับเดียวกันกับถนน เลยนะครับผมอยู่ระดับเดียวกันเลยนะฮะ ก็ สวยมากนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ขนาดเนื้อที่ 6 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินนะครับได้ร้องขายในราคาไร่ละ 650,000 บาทนะครับผม รวมค่าโอนนะครับและค่าภาษีนะครับ ส่วนด้านในของที่ดินนะครับด้านในของที่ดินนะครับก็จะมีบ้านหลังนึงนะครับ และด้านหลังของที่ดินก็ ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับผมปลูกมันสำปะหลังนะครับ ที่ดินเป็นที่สวน ที่สร้างบ้านนะครับที่สวยนะครับ ด้านหน้านะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ จะมีขนาด ความกว้างนะครับ 49 เมตรนะครับ และด้านที่ติดถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ทิศตะวันตกนะครับ มีขนาดความยาวนะครับ ติดถนนคอนกรีต 267 เมตรนะครับ ด้านท้ายที่ดินนะครับ มีขนาด ความกว้างนะครับ 60 เมตร และด้านทิศตะวันออกนะครับ มีขนาดความ ยาวนะครับ 284 เมตรนะครับ ที่ดินนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับสวนเมลอนนะครับผม สวนเมลอนนะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ สวนเมลอนอำเภอโนนไทยนะครับผม และของดีโนนไทยนะครับก็ มะขามเทศนะครับ พันธุ์เพชรโนนไทยนะครับผมเป็นของขึ้นชื่ออำเภอโนนไทยเลยนะครับ ที่ดินนะครับก็จะอยู่ห่างจาก ตัวอำเภอโนนไทยนะครับ เพียง 6 กิโลเมตรนะครับ และศูนย์ราชการต่างๆนะครับ อยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์หมายเลข 205 นะครับ เพียง 5.5 กิโลเมตรนะครับ และอยู่ห่างจากโลตัสโนนไทยนะครับ 6.3 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะครับ 28 กิโลเมตรนะครับ และห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ 265 กิโลเมตรนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ ที่ดินทำเลสวยแบบนี้นะครับ ติดถนนสายหลักนะครับ และติดถนน2ด้าน แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อนัดชมที่ดินได้เลยนะครับผม ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0800592426 นะครับ หรือแอดไลน์ ID นะครับ 0800592426 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ